เดี๋ยวจะให้เขานะคะไปเลือกเครื่องสำอางให้น้อยหนึ่งนะคะใหม่หมดเลย เดี๋ยวจะเดินทางไปที่เซ็นทรัลวัดสะเกตนะคะ โอเคค่ะ แก้ด้วย
วัดสะเกต
ไม่ใช่ อ่ะแล้วนี่ทำการบ้านมาหรือยัง
เมื่อคืนเนี่ยทำแล้ว
อันนั้นคนละอันกัน
ไม่เอาใบตองนะ หนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่น้อยหนึ่งที่มีชีวิตก็ต้องมีชีวิตต่อไป ซึ่งวันนี้เราจะบอกเลยว่ามันเป็นการที่เราวางแผนไว้แล้ว แล้วก็เป็นการที่ หลอกก็เรียกว่าแกงต้มตุ๋นหลอกพี่นุ่นให้มาซื้อของให้วะเพราะว่าคราวที่แล้วนะคะ ถ้าใครได้ดู vlog พี่นุ่นไปแล้วไม่รู้ว่าลงวันไหน ไม่รู้ลงหรือยังด้วย vlog ที่ไปซื้อเก้าอี้นะคะ ที่อีเกียเนี่ยจริงๆฉันนะไม่ได้ตั้งใจจะซื้อให้เขาหรอกนะ มันก็มีของฉันด้วยนู่นนี่นั่นแล้วฉันให้เขาไปเอารถระหว่างที่ฉันรอจ่ายเงินฉะนั้นฉันก็จ่ายเงินไปก่อนปรากฏว่าเขาบอกว่าเออเดี๋ยวต้องโอนให้เท่าไหร่ ก็เท่าไหร่นะตอนนั้นเท่าไหร่นะที่หนึ่งที่นุ่นต้องโอนให้หนึ่งอ่ะ ห้าพันสี่ร้อย บาท นี่ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอุ๊ยจำนวนเงินนี้นั้น ห้าพันสี่ร้อย บาท งั้นเดี๋ยวให้คุณนุ่นนะคะเขาไปซื้อเครื่องสำอางให้เราแต่งหน้าดีกว่า เพราะว่าเอออยากทำคอนเทนต์นึกออกปะอยากให้มันมีเรื่องราวเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้เขานะคะไปเลือกเครื่องสำอางให้น้อยหนึ่งนะคะใหม่หมดเลยทั้งหน้า เพื่อความที่มันไม่ยากจนเกินไปนะหนึ่งได้ list มาแล้วว่า หัวข้อที่จะให้ซื้อเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่น มีรองพื้นมีคอนซีลเลอร์มีแป้งมีอะไรอย่างนี้นะคะ ในงบ ห้าพันสี่ร้อย บาทไม่เอา หกพัน บาทละกัน
เกินไปแพงเกินขาดทุน
หก หกพัน รู้จักคำว่าเอาเปรียบผัวไหม อ่ะ แล้วนี่ทำการบ้านมาหรือยัง
เมื่อคืนเนี่ยทำแล้ว
อันนั้นคนละอันกัน อันนั้นเขาเรียกว่าการเออมีเขาเรียกว่ามีเพจสัมพันธ์ ก็คือดูข้อมูลในเพจ
อ๋อ
ว่าเออมันมีเอ๊ะเครื่องแบบสำอางอะไรยังไงอย่างงี้อ่ะโอเคเขาก็ได้ทำการบ้านมาแล้วแหละ แต่ฉันยังไม่เห็นนะ ว่าเขาอะทำอะไรเขาบอกว่าเขาทำมาดีมาก ฉันไม่เชื่อหรอก ดีจริงเหรอ
ก็ดีอยู่
โอเค เดี๋ยวจะเดินทางไปที่เซ็นทรัลวัดสะเกตนะคะ โอเคค่ะ แก้ด้วย
วัดสะเกต
ไม่ใช่
เวสเกต
เออสิ ไหนเครื่องสำอาง ไหนเดินมาทำไม นี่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 อันนี้อันนี้นี่นี่นี่โชว์กล้าม อุ้ยแพงเนาะหกร้อยเลยเหรอ แขนก็ไม่มีหกร้อยได้ไงอ่ะอุ้ยอยากกินนีโออ่ะ ทำไมอ่ะ
นีโอ
เร็วๆ สิ่งหนึ่งที่ฉันขออวยยศให้นีโอนะ คืออะไรรู้ไหม เขาไม่ห่วงน้ำจิ้มนะจ๊ะ ไม่ว่าจะมีแคมเปญใดๆ สามารถขอน้ำจิ้มได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้คืออะไร ต้มยำ อันนี้เป็นแบบเต้าหู้ยี้ใช่ปะอันนี้เป็น
ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้คุณผู้ชมเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ใช่ซีอิ๊วพิเศษคือไต้หวันปะ
อันนี้คือ ไม่ใช่ อันนี้คือพวกแบบไต้หวันอะไรอย่างงี้ น้ำจิ้มสุกี้ปกติก็มี แล้วคืออะไร มะนาวสดนะจ๊ะ ไม่ได้เป็นน้ำมะนาวนะจ๊ะ เคล็ดลับความอร่อยด้วยนะ เนี่ยดูดิน้ำจิ้มอ่ะมันแบบมากมายเห็นปะ เออ you love น้ำจิ้มอ่ะ แล้วก็ไม่ห่วงด้วยอ่ะ ไม่เหมือนแบบบางอันเนอะนุ่นเนอะ บางอันอะห่วงน้ำจิ้มเนอะ ที่แบบเวลาแบบมีเซตพิเศษอ่ะ ถ้วยนึงคือได้ครึ่งถ้วยเนอะ อุ้ยแรงมาก เราไม่ได้ว่าใครนะคะ เป็นร้านสมมุติ
ทำอะไร เฮ้ย
กินดิบเขาเรียกกินดิบ
ไม่เอาใบตองนะ หนึ่ง หนึ่งก้อนใหญ่ไปก้อนใหญ่ไป
นี่อันนี้สุกแล้วแหละเนาะหมูเนาะมันต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเฮ้ยมันตุ๊ดเลยอ่ะเฮ้ยควันอะไรขนาดนั้นนะนี่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มที่เป็นแบบว่าสูตรกวางตุ้งไต้หวันไหหลำไหลอะไรไม่รู้งงไปหมดแล้วอะ อืม happy กินผักดีกว่าแบบมากินต้องกินผัก ใครโยนหมูลงมาทางก้อนอย่างนี้เนี่ยมันติดกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จิ้มต้มยำปิ้ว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 ตากุ้งยิงเฮ้ย
โอ้ยอร่อย
เออเต้าหู้ยี้อร่อย สงสัยเป็นมังสวิรัติมั้งกินแต่ผักไงไม่มีเนื้อเลยดูสิในเนี้ยไอทำไม
ไอไม่ได้ไง
ห้ามไอต้อง I love you เท่านั้นเฮ้ยเหมือนพวกทหารแบบเมืองนอกอ่ะวันนี้จะไปซื้ออะไรที่ไหนบ้าง
อีเกียโฮมโปรอินเด็ก
ไปทำอะไรล่ะไปซื้อ makeup อ่ะ
Watsons Beautrium แล้วก็ Sephora
เฮ้ย Sephora ด้วยเหรอห้าพันได้
อืม
Sephora ด้วยเหรอ
ได้แบบพวกแบบ tester
อันเล็กๆ
เออ
ใส่ไม่ดีอ่ะนุ่นอ่ะอ่ะโอเคไปไปซื้อของกัน อ่ะเธอจะซื้ออะไรให้ฉัน
ซื้อรองพื้น
รองพื้นอะไร
ลอรีออลนู่น
เดินไปสิ เขาไม่ให้ถ่ายนะคะ Beautrium ก็เดี๋ยวจะไป Watsons ละกันอ่ะมาที่ Watsons แทนนะจ๊ะ คุณผู้ชมด้วยความที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้ติดต่อขอถ่ายสถานที่มาก่อนนึกออกปะเราก็จะแบบถ่ายอะไรเยอะมากไม่ได้งี้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เขาไม่ให้เราถ่ายมันถูกแล้วเข้าใจปะคือก็ไม่ได้แบบอะไรนะแต่คือแบบคือมันถูกแล้วที่เขาไม่ให้เราถ่ายนึกออกปะคราวนี้เราก็คือเมื่อกี้ก็เลยปล่อยพี่นุ่นอะไปซื้อของเลยแล้วก็ให้แบบจบๆอะนึกออกปะจะได้แบบไม่ต้องมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านางก็เริ่มซื้อแล้วไหนอันนี้คือไม่ต้องให้หนึ่งแบบเลือกแล้วใช่ปะ
ใช่ อันนี้ก็ดูจากคลิปหนึ่งไง
อันนี้ไม่มีได้ปะอันนี้หนึ่งไม่เคยรีวิวได้ปะเพราะว่ามันเป็นของใหม่ได้ปะแล้วรู้ได้ไงว่าหนึ่งเบอร์หนึ่งสองสาม
ก็เดาด้วย
ปลาฉลามขึ้นบกไม่แล้วเมื่อกี้รองพื้นที่เราจะไปซื้อมันไม่มีสีไม่ใช่หรอแล้วนุ่นเอาอะไรมา
แปะดู วันนี้ที่หนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา
เฮ้ยสี จี สาม ใช่หรอ
ใช่หนึ่งพูดว่าอะไรนะในโฆษณา
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะแต่พูดไปทั้งหมดยี่สิบครั้ง
เพราะของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
มีอะไรบ้างเนี่ยปล่อยให้ทำเองเนี่ยมึงจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ของ โฟร์ ยู ทู
ไม่ใช่ โฟร์ ยู ทู ไปหยิบอะไรมา ทูพี
อืม
คืออะไรไฮไลท์กับ contour คือเขาบอกว่าไฮไลท์แล้วกับ contour ก็เชื่อเขาเลยอ่ะโอเคอ่ะเอารีบไปจ่ายเงินเถอะเนี่ยเรากองโจรมากแล้วนะไหนหมดไปเท่าไหร่
สามพันสองร้อยบาท
ลบหกพันดิเหลือเท่าไหร่อุ้ยเหลือเยอะเลยโดนตีไหนแอบดูซิแอบดูซิ
เหลือสองร้อยบาท
แล้วน้ำอะไรนี่เกี่ยวอะไรด้วย
ได้ตามนี้ ก็เขาให้ฟรี
มันเป็นสมาชิกเขาได้น้ำฟรีทุกเดือนจ้าเธอไม่รู้เรื่องแล้วเธอไม่รู้เรื่องแล้วเห็นไหมชอบ Watsons มันก็ดีอย่างนี้แหละมันได้น้ำฟรีทุกเดือน
เดี๋ยวไป Sephora ต่อแต่ว่า Sephora เนี่ยให้พี่หนึ่งเลือกเองแต่ว่าพี่นุ่นจ่าย
แรงมากเหลือเท่าไหร่เหอะสองพันได้อะไรเหอะ Sephora
เหลือสองร้อยใครบอกว่าสอง
สองร้อยโดนกระทืบมันเหลือเท่าไหร่เอาดีๆประมาณสองพัน
สามพันก็หนึ่งบอกว่าตั้งก็สามพันน่ะ
สองพันแปด
ก็นั่นแหละประมาณก็สามพันน่ะหรือมึงจะเอาแค่สามร้อย
กล้าเนาะกล้าจะแบบต่อรองเนาะที่จะซื้อเก้าอี้อ่ะ ไม่เห็นต่อรองเลย
ซื้อเก้าอี้ตอนนั้นไปเอารถอยู่ก็ดันจ่ายเองช่วยไม่ได้
คนมันฉลาดเว้ย
เมื่อกี้พี่หนึ่งไปขออนุญาตที่ Sephora มาแล้วนะครับ ว่าจะขอถ่ายนิดนึงอ่ะ
ไม่เพราะว่าเราเราพูดตรงว่าเราอะลืมเองว่าแบบเราต้องแบบขอสถานที่ไงแต่ว่าอันเนี้ยคือเราก็ใช้ความที่เราแบบสนิทกัน <laughs> กับแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเดินมาบอกก่อนว่าเออเดี๋ยวขอถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยก็เออได้
<laughs> เออ
คืออยากมาเอาอันนี้แต่หมดกัน <laughs> หมดแล้วในออนไลน์ก็หมดแล้ว
คือของอะไร
Too Faced ไอ้แบทแมนเนี่ย Too Faced อะ
ไม่ใช่
สีมันยังแบบเฉยๆอยู่เนาะโอ้ยสวัสดีค่ะ
ผัวน้อยก็มาด้วยใช่ไหม
เฮ้ยสวัสดีครับ
ลูกสาวที่บ้านชอบดู
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ติดตามไปดูทั้งคู่ ดูตอนทำบัวลอยกลางคืนด้วย
เขินจังเลยพูดคำหยาบไปเยอะมาก <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
ลูกสาวติดตามมาก โดนป้ายยาน้ำหอมไปเยอะมาก
อุ้ย
เขินปะ
เขินอ่ะ
อ่ะ teddy bear
ไม่ซื้อกันแล้วอิ่มใจแล้ว
เออ ดีเห็นไหมคุณพี่เขามา เราเลยไม่ต้องเสียเงินด้วยพอดี
เอาไปเรากลับบ้านกันใช้ใครที่มีเนาะเออเอ้ยเอานี้ก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อ
ไม่
primer ใช่ไหมเมื่อกี้แอบดูอยู่ว่ายังไม่ได้ซื้อ
ใช่
primer จริงๆอะ primer Fenty มีอยู่ที่บ้านนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกติกาเนาะซื้ออันนึง
ใช่ คืออะไรด้วยซ้ำ กาผ่านเงินกู
ไม่แต่ว่าอยากได้อันเล็กอะอันนี้มันอันใหญ่อะ
เอาที่พอกับงบ อย่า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 เยอะ อย่าเยอะ
palette ตาเนี่ยเคว้งคว้างเนี่ยตอนเนี้ย Naked อันใหม่สีน่ารักดีสีตรงเนี้ยสวยเออสีนี้ก็สวยสีนี้ก็แบบเหมือนนกยูงอ่ะ
เฮ้ยสีนี้สวย ชอบสีนี้ เฮ้ย สีนี้คืออะไร สีนี้คืออะไร
เฮ้ย เนี่ยเอาไปให้นุ่นใช้อันนี้
ไม่เอา
นุ่นบอกว่าเหม็น
ไม่ใช่มันเหม็นแต่มันไม่ชอบกลิ่นมันแค่นั้นแหละ
แต่มันดีเหอะ มันดีอ่ะอุ้ย
คืออะไร
แต่นุ่นซื้อไฮไลท์ไปให้หนึ่งแล้วนี่
ใช่
นี่จะใส่เองก็ได้
ไม่เอา ประหยัดบ้าง ประหยัดบ้าง สองพันแปดร้อยบาท เลือกนานเหลือเกิน
จะกดดันได้ปะเนี่ยแต่ละโอ้ยแต่อยากได้ที่มันเป็นแบบ hydration อ่ะอันนี้เป็นรุ่นเนื้อ matte
จะเอาแค่นี้ก็ยังจะเรื่องมาก
จะเป็น soft matte อ่ะเป็น
ทำมารุ่นที่เป็นเนื้อสีขาวไม่ได้ทำทำไซส์ใหญ่ไซส์เดียว
soft matte หมดเลยเนาะ อืมโอเคค่ะอยากได้แบบชุ่มชื้นหน่อย
กินน้ำแทน
กลิ่นน้ำเปล่ามากเนาะ
อืม
Minimize pore ทำให้จุดหลุมเล็กลงแล้วกัน Smashbox ถูกดีห้าร้อยแปดสิบไงมันจะได้เอางบเนี้ยไปชดเชยกับ
ดีเหรอ
palette อื่นเหลือเท่าไหร่ลบไปหกร้อย
สองพันแปดลบไปหกร้อยก็สองพัน
สองพันสอง
สองพันสอง
สองพันสองลาตีจ้ะ
ไม่ใช่ ยังไม่ได้สักที นานแล้วเนี่ย
ก็ต้องเลือกไหมเอ่ยอยากได้ Too Faced อ่ะดูสีด้วยจ้ะสวยมากแต่ว่ามีหมดแล้ว
เนี่ย อันนี้เหมือนกัน
บางอันมันก็อาจจะคล้ายกันบ้างมันไม่ได้ต่างกันหมด
เนี่ยอันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกัน
ไม่เหมือนนี้อมเหลืองอันนี้อมแบบอมส้มเออเอา Tartelette ดีกว่า คือยังไม่เคยมี Tartelette เลยนะเอาจริงเฮ้ยเหลืออันนี้ก็สวยวะเฮ้ยนี่มีแล้ว อันนี้คือ Tartelette in Bloom เอา teddy bear แล้วกัน
ไม่รู้อันนี้คือสิทธิ์ของคุณคุณเลือกเอง
อันนี้เลยอยู่ในงบด้วยพันหกเอง เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ เหลืออีกเท่าไหร่สองพันเท่าไหร่
สองพันสอง
สองพันสองลบพันหกเหลือเท่าไหร่พันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าสองพันสองพันหนึ่งสองพันสองเหลือหกร้อยแน่ teddy bear อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเอาละลองดู แค่นี้แหละพอละเพราะอย่างอื่นมันก็ครบแล้วนี่ช่วยนุ่นประหยัดเนาะหกร้อยบาทงั้นแปลว่าอะไรรู้ปะ
แปลว่าอะไรก็พอดี
พอดีเป๊ะเลยอะ
ใช่เพราะคุณจ่ายให้ผมห้าพันสี่ <laughs>
โอเคโอเคจ่ายเงินแล้วเลิกถ่ายแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปถ่าย
อ่ะหยิบบัตรไปจ่ายเอง
แล้วกระเป๋าตังค์คืออะไร
กระเป๋าตังกู
จริงเหรอของหนึ่ง
ของหนึ่งให้นุ่นก็เหมือนกันไง เฮ้ย
เซินเจิ้นของปลอม
สั่งจาก
ไม่ใช่ของจริงเว้ยจ่ายแล้วแค่นี้แหละยังไงคะ
<laughs>
ทำไมไม่เต็มใจคอยดูไม่เต็มใจเลยแม้แต่นิดเดียว กากาจะปืดอ่ะโอเคช้อปปิ้งนะคะตอนแรกว่าจะช็อปสามล้านเหลือแค่สองล้านเพราะว่ามันแบบก็เกรงใจเขาเนอะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราอายด้วยอะ <laughs> เรารู้สึกอายด้วยที่แบบว่าเอาจริงด้วยความที่เราไปถ่ายงานในร้านแบบร้านเครื่องสำอางบ่อยอะเราก็นึกว่ามันก็ถ่ายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราผิดเองอะเราไม่ได้ขอร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราจะแบบซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ราบรื่นและอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะเป็น Watsons กับ Sephora นะคะ Watsons ไม่มีถุงเพราะว่า Watsons ต้องให้ถุงผ้าโอเคหลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งละกันที่เราเอาของทั้งหมดมาแต่งหน้ากันนะคะอ่ะอุ้ยสิอย่างเงี้ยนั้นอ่ะโอเคปะกลับบ้านจ้าบ๊ายบาย เฮ้ยตกใจอ่ะสนใจแล้วนะบาย